ครับสวัสดีครับผมทนายรัฐวิทย์ครับจากช่อง คลีนิคกฎหมายกับทนายหมวกแดงครับผมวันนี้เป็น อี พี แรกที่ผมได้เข้ามาพบกับท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่นก็กราบขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมในช่องกฎหมายของผมนะในช่องนี้นะครับใน อี พี แรกเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์เนาะของของของปีนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเจอกันในในสงกรานต์เนี่ยทุกๆปีที่เราต้องเจอกันก็คืออุบัติเหตุนะครับใน อี พี เนี่ยผมก็จะนำความรู้ข้อกฎหมายนะครับมาแนะนำในเรื่องนะผู้เสียหายจากรถชนในคดีประมาทนะครับจะดำเนินคดีอย่างไรนะครับถึงจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับในกระบวนพิจารณาในชั้นศาลนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องแยกออกเป็นสองส่วนก่อนนะครับในส่วนแรกก็คือการดำเนินคดีอาญานะครับในส่วนความผิดของความผิด เกี่ยวกับความประมาทนะครับแล้วก็ในส่วนคดีแพ่งในความผิดฐานละเมิดนะครับซึ่งแต่ละคดีเนี่ยทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาเนี่ยนะครับก็จะมี ความแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าการดำเนินคดีทั้งสองอย่างเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไรหรือถ้าทำพร้อมกันแล้วมันจะได้ประโยชน์อย่างไรนะครับในคดีอาญาเนี่ยนะครับผู้ต้องรับผิดเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ ผู้กระทำความผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับก็คือผู้กระทำประมาทนะครับซึ่งกฎหมายได้ วางหลักไว้นะครับว่าผู้ใดที่จะต้องรับผิดบ้างนะครับในส่วนอาญาเนี่ยก็คือผู้กระทำประมาทเป็นผู้รับผิดแต่เพียงผู้เดียวส่วนนายจ้างหรือประกันภัยเนี่ยไม่มีส่วนรับผิดในทางอาญานะครับ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับเมื่อคดีเกิดขึ้นเนี่ยนะรัฐนะครับ โดยพนักงานสอบสวนเนี่ยเจ้าพนักงานตำรวจนะครับโดยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะทำสำนวนนะครับแล้วก็ส่งสำนวนไปให้กับ พนักงานอัยการนะครับพนักงานอัยการก็จะร่างคำฟ้องนะครับแล้วก็จะยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์อยู่ด้วยกันสองสิทธิ์นะครับสิทธิ์แรกก็คือการขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการเนี่ยก็ ผู้เสียหายจะต้องไม่มีส่วนประมาทนะครับไม่มีส่วนประมาทในการกระทำความผิดครั้งนั้นนะครับสองนะครับก็คือสิทธิ์ที่จะขอรับค่าสินไหมทดแทนนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ ข้อดีมีอะไรบ้างนะครับข้อดีก็คือนะครับข้อดีในส่วนการดำเนินคดีอาญา ในส่วนนี้นะครับก็ ผู้เสียหายเนี่ยก็จะไม่ต้องเสีย ค่าทนายค่าดำเนินการต่างๆนะครับเพราะถือว่าเป็นการดำเนินคดีอาญาโดยรัฐแล้วก็ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ทำคำร้องขอตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ ในส่วนที่ดีข้อที่สองก็คือนะครับ การขอตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ย นะครับท่านจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับตามราคาทุนทรัพย์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในในทุนทรัพย์ที่ท่านขอไปค่าสินไหมทดแทนเนี่ยก็จะต้องสมควรแก่เหตุด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ความเสียหาย มีไม่เท่าไหร่แต่ท่านเรียกไปสูงเนี่ยนะครับดุลพินิจของศาลเนี่ยศาลก็อาจจะจะให้ท่านเสียค่าธรรมเนียมนะครับก็เป็นไปได้นะครับก็มีอยู่หลายคดีที่ที่ ศาลให้ให้ผู้เสียหายตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง เสียค่าธรรมเนียมแก่ศาลนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเรียกเรียกเรียกเกินส่วนไปนะครับท่านก็จะใช้ดุลพินิจในการสั่งนะครับมาในคำสั่งนะครับข้อเสียเนี่ย มันมีอะไรบ้างข้อเสียเมื่อเมื่อท่านไม่มีทนายความเนี่ยนะหาก ผู้เสียหายดำเนินคดีเองเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับไม่ครบประเด็นนะครับหรือที่เราเรียกกันง่ายๆคือการการแพ้ทางเทคนิคนั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่สองก็คือ สภาพบังคับเนี่ยมันจะมีแต่ผู้กระทำความผิด คนเดียวนะครับท่านไม่มี ไม่สามารถที่จะไปให้นายจ้างหรือประกันภัย หรือตัวแทนนิติบุคคลที่เป็นนายจ้างเนี่ยรับผิดร่วมด้วยได้นะครับ ในส่วนในการฟ้องแพ่งเนี่ยนะครับฟ้องแพ่งฟ้องในความผิดฐานละเมิดนะครับ ควบคู่ไปกับ ความผิดอาญานะครับฐานประมาท <coughs> มันมีข้อดี นะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับอยู่ อยู่เหมือนเหมือนกันนะครับข้อดีเนี่ยนะครับในการฟ้องควบคู่นำคดีแพ่งฟ้องคู่ไปกับในคดีอาญาเนี่ยนะครับก็ข้อดีก็คือนะครับท่านมีทนายความที่ดำเนินการ นะครับให้นะทุกอย่างในกระบวนการพิจารณานะครับ สองนะครับท่านจะได้มีผู้รับผิดเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีใครบ้างที่ต้องร่วมรับผิดนะครับถ้า เกิดเหตุการณ์ละเมิดเกิดขึ้นในคดีรถชนนะครับจำเลยคนแรกก็คือนะครับผู้กระทำละเมิดนะคือคือผู้ขับขี่นั่นเองนะผู้กระทำละเมิดสองก็คือ นายจ้างนะครับตัวนายจ้าง ตัวนายจ้างก็คือ ผู้กระทำละเมิดเนี่ยกระทำในทางการที่จ้างนะขับรถ นะรับจ้างให้ให้นายจ้างนะครับจำเลยที่สามเนี่ยก็คือผู้มีอำนาจของนิติบุคคลต่างๆนะครับก็เช่น กรรมการผู้จัดการเนี่ยก็ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้กระทำละเมิดแล้วก็จำเลยที่สองซึ่งเป็นนิติบุคคลหรือเป็นนายจ้างนะครับส่วนจำเลยที่สี่และจำเลยที่ห้าเนี่ยก็ก็มี ประกันภัยภาคบังคับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าพรบนะครับ แล้วก็ประกันภัยภาคสมัครใจเนี่ย ท่านจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเราฟ้องแพ่งควบคู่ไปกับการฟ้องอาญาเนี่ยนะครับ เราก็จะมีจำเลยถึง สี่ถึงห้า คนนะครับ ซึ่งต้องมารับผิดร่วมกับผู้กระทำ ละเมิดด้วยนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่อะนายจ้างแล้วก็ประกันภัยเนี่ยเขา มีกำลังในการจ่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้า ศาล พิพากษามานะครับ แล้วไม่จ่ายก็เราสามารถบังคับคดีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ได้เงินแน่นอนนะครับ ข้อเสียก็คือนะครับ ท่านก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าทนายนะครับ ค่าทนาย ค่าดำเนินการต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็คือค่าธรรมเนียมศาลในการฟ้องในคดีแพ่งเนี่ย ท่านจะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับ ถ้าฟ้องทุนทรัพย์เกิน สามแสน บาทขึ้นไปเนี่ย ค่าธรรมเนียมศาลก็อยู่จะร้อยละสองของราคาทุนทรัพย์นะครับ ซึ่ง ถ้าฟ้องหนึ่งล้านบาทเนี่ย ค่าธรรมเนียมศาลก็จะอยู่ ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็หากท่านฟ้อง ในราคาทุนทรัพย์ไม่เกิน สามแสน บาท ซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลแขวงเนี่ยท่านก็เสียค่าธรรมเนียม หนึ่งพัน บาท แล้วก็ค่าส่งหมายตามภูมิลำเนานะครับ จำเลยกี่คนก็ก็ค่าส่งหมาย จำนวนเท่านั้นนะครับ ค่าส่งหมายก็อยู่ตามภูมิลำเนาก็หกร้อย เจ็ดร้อย แล้วแต่นะครับ อาจจะมีการส่งหมายข้ามเขต นะครับบ้างนะครับ ก็ ในส่วนตัวของทนายเนี่ยนะครับ ก็ผมเห็นว่า ในการดำเนินคดีอาญาควบคู่ไประหว่างแพ่งกับ กับอาญาเนี่ยท่านผู้เสียหายเนี่ยจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำมาหลายคดีแล้วนะครับ ก็ ลูกความก็ได้ได้รับ ค่าสินไหมทดแทนนะครับ เต็มจำนวนทุกท่านนะครับ ก็ ก็หลายล้านนะครับ ก็หลายล้านด้วยกันนะครับ ทั้งทั้งจาก นายจ้างนะครับ จากพรบแล้วก็ประกันภัย นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ ท่านทุกคนมีความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ หากมีข้อสงสัยในข้อกฎหมายนะครับ สามารถปรึกษาผมได้นะครับ กับทนายรัฐวิทย์ครับ คลิปแรกนี้ครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ